It's terrifying. That we're meant to be.
กูแพ้มากูลบเกมนี้ทิ้ง
อ่ะก็กราบสวัสดี <laughs> ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ คือกูคิด challenge ออกนะครับ ผมกินมะม่วงนะครับ กับไอซีเด็กน้อยมา พอดีว่า ผมจัด challenge แล้วอะ ใครฆ่าได้10ตัวก่อนจะได้ลงโทษนะครับ คือกิน น้ำจิ้มมะม่วงนะครับ มาเข้าโซนเลย MC เด็กน้อยมา1-1กันนะ ใครได้ kill ได้10คนก่อนคนนั้นชนะ อันนี้ยัง
แพ้อยู่แล้วแหละ
อ่ะ ห้ามใช้ปืนหลุดก็ได้อ่ะ
ใช้ได้
โอเค กูจับ MP <laughs> มาทุกคนมา MC เด็กน้อยเล่นโซนนะทุกคน สอน เอา ทีม มาทุกคนมา เอาจริงและเอาจริงและ10 kill ผมตั้งเป็นที่1ไว้ซ่านมาดู
มันต้นยอมลองกินอยู่ กูกะ
<laughs> หาว่าน้องเติ้ลโหดอยู่นะน้องเติ้ลอะไรนะอาจารย์ผมนะครับอาจารย์เติ้ลนะฮะอาจารย์
กูเปิดคูโน่อีกแล้ว
<laughs>
กูไม่น้อยดิเหี้ย
ก็ปิดใหม่ไง มา กูเฉาะ
กูต้องการกูจะคูดาวอีเหี้ย ก็เกมหัวควาย
ไม่ด่าเกมเฉย มาแม่งไม่ต้องแต่งของอะไรแล้วกูอยากเดือดร้อนอ่ะ อ่ะเอาสโคปจับคนร้อนไป เอาแมกกาซีน2อ่ะเอากระเป๋า โอเค พอแล้ว เอา25พอนะทุกคนนะมา
2
แม่งไปก่อนกูแล้ว
3
ผมจะได้ทัน
จาก 4
แม่งมันจะชนะกูอยู่แล้วแหละ ไปเกินอ่ะ20 คิวอ่ะ คารัสคิวกูว่าแม่ง
จาก5
กูยังไม่แตกตะคิวเลยเฮ้ยใครลอยอังกูอีกแล้วแม่งคารัสคิวกู
จาก6
แม่งเอาโหเอาสิเอา20 คิว ก็เต้นเข้าเกมมาก่อนหรือเอา20 คิว
ไม่ได้
20 คิว20 คิว20 คิวต้องเป็นกู20 คิวต้องไอฉลามแม่งเอ้ย อ่ะแตกหัว ยิงหลังกูไอ้หน้าหมี MC เด็กน้อยหลายกูอ่ะแม่ง
อะไรอะไรอะไร
อ๋อคนละคน
ครับ
เอาเก็บ2 30ไปเลยดีกว่าถ้าแน่จริง เออ อย่างวะ ยืนนิ่งทำแปะเอาเฮ้ยแม่งเกรียนจัดเลยว่ะแม่งเลยวะ เกรียนนักนะเฮ้ยเกรียนนักนะ4 5 30เอาก็เต้นเข้ามาก่อนพี่น่ะ แม่งรัดคิวกูอีกแล้วแม่งใครวะ เอาไอ้สีเหลืองนั้น เอา ไอ้สีเหลืองก็หัวร้อนละ อ่ะ20คิวก็ได้อะ เอาเออก็ได้30ก็ได้ แม่งไม่มีอะไรอ่อนให้กูเลยแม่งเข้ามาก่อนกูอะ อันที่สองแล้วอันที่สองแล้ว นั่งกูใส่เก็บเสียงเหรอวะ เอาแม่งไม่ยิงวะเฮ้ย เอ็นซีเด็กน้อยแม่ง โอ้แม่งเอ้ยแม่งก็เดือดเลย เปิดโคโน่ทำแป๊ะอะไรไอ้ไก่แม่งเปิดโคโน่ไอ้ไก่มึงใครรัดคิวกูวะไอ้หน้า มึง เอา เอาเฮ้ย เดี๋ยวเน็ตกูช้าขนาดนั้นเลยเหรอ เอาแม่งไก่เสือกว่ะโอ้ ไก่เผือกว่ะโอ้อะไรวะแม่งตกอันดับเลย เกิดไหนวะเอสซีเด็กน้อยวะ เฮ้ย เฮ้ย104แม่งมันเล่นลูกซองมันดึงหัวนะทุกคน อ่ะเล่นสเต็ปใหม่แล้วกัน ฮะ เอา ตายเอาเนื้อเลยเอ้ย เอากูตายเฉยเลยเรื่องไอ้ไก่เรื่องเผือก เผือกที่หายแล้วนะมึงอ่ะเอาเผือกเผือกไอ้เผือก ไอ้เผือกมึงอย่าเผือกเลย กูยังไม่ถึง20คิวเลยทุกคน FC เด็กน้อยชนะกูแล้วตอนนี้อะ ถ้าใครอยากให้เอาคืน FC เด็กน้อยบอกได้นะฮะ เฮ้ยยังไม่ถึงต้นคลิปเลย ใครชนะก็ช่างแม่ ตอนนี้คือแม่งมันชิบหาย เออไหลโอ้แม่งไกลไหลหลังทุกคน โอ้ยจะรอดไหมเนี่ย กี่คลิปผมเนี่ยต้น แม่งดูอันนั้นดีกว่าวะ ฮะ ก็ได้ไม่ดูก็ได้ อยู่ไหนวะเนี่ย มันมีพวกไหลว่ะแม่งมีพวกไหลว่ะเอ้ยเอา กูเปลี่ยนปืนดีไหมน่ะ เอาแม่งหน่อยไอ้หน้าหมอยเอ้ยไอ้เติ้ล เฮ้ยใช่ ไม่ใช่ แม่งไอ้หน้า ฝาแม่งก็ร้องกูจะได้ถ่ายคลิปเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งไอ้ไก่ดึงหัวไอ้หน้าหมอยยา กูรอดได้ไง ทำไมกูโหดอย่างนี้เอ้ยชัด เอา แม่ง กูอยากให้กูจับซองพวงแล้วกันล่ะแม่งกูแค่จับปืนลูดเฉยๆใช่นะ ไอ้สิเด็กมันแม่งสังหารจัดเลยแม่งกูจะนำเอ้ยกูจะไม่นำเลยนั่นน่ะ ฮะ โกหก มาไปดู อ่ะไม่ดูก็ได้อ่ะ เอ้ยกูเหลือเลือด6เอ้ย13เออ ตายสมควรแล้วแหละ เอา เบิ้ง พี่ออมแม่งมาพี่ออมแม่งไก่เกินไก่เกินแม่งมาปั๊มยาไม่ถูกตรงอ่ะครับ ยิงพี่ออมอีกแล้วอ่ะยิงเต็มสองไหมเฮ้ยใครไหลหลังกูวะ ไอ้ไก่ไหลหลังกูอ่ะ เฮ้ยตัวไหนอยู่ข้างบนบ้านวะไอ้ต้นใช่ไหม อ้าวโว้ข้างๆไม่ แม่ง แม่งโคตรเดือดเลยทุกคน คือต้องดูดีๆนะทุกคน อ่ะก็ได้แม่งนำกูแน่นอนอ่ะ17 27 27แน่นอน น้องเต้นหัวร้อนแน่นอนอ่ะ ถ้าเต้น เกินอ่ะน้องเต้นถ้าเต้นเกินเต้นไม่หัวร้อนถ้าเต้นยังไม่เกินต้องเต้นหัวร้อนอ่ะ เอาแล้วแม่ง โอ้โหทุกคนดูดิ เออกูพูดแบบแม่งเอาเถื่อนที่หายเลย เอาแล้ว แม่งเถื่อนที่หายเลยตอนนี้ทุกคน NC เด็กน้อยมันโคตรเถื่อนเอา กี่คิวแล้ววะแม่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูเป็นเสือ ถ้ามีกับระเบิดแม่งเฮ้ยยา ใครรัดใครรัดกู เอา เอาอะไรวะ ยิงทำไมยิงทำไม NC เด็กน้อย ฮะ49บักเต้นเกินแล้ว เต้นเออทุกคน โอเค อ่ะเดี๋ยวตัดไปตอนลงโทษกันแล้วกันโอเคครับทุกคนก็ผมได้ทำการแพ้ NC เด็กน้อยใช่ไหมเออ ตามกรรมกูอีกแล้วมาอ่ะ NC เด็กน้อยเอา ขอแบบน้อยๆอะครับ ก็ช้อนอะครับ มา NC เด็กน้อยมาตักให้มา ผมจะไม่เดี๋ยวขอปิดให้ NC เด็กน้อยมันตักให้ก่อน ทุกคนเนี่ยคือเผ็ดมากแล้วนะทุกคนอ่านแจ้วนะฮะแจ้ว ที่ผมกินมะม่วงแม่งโคตรเผ็ดเลยเอ็นซีเด็กน้อยเป็นคนทำ เราจะได้กินจริงๆเหรอวะเฮ้ย แดงเถือกเนี่ย อ่ะเอา มันหมดแล้วเหรอ
เออ เอ้ยเอ้ยกินเลย
มา ก็ถ้าใครอยากแค่ ถ้าดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแม่ง อ่ะจริงแล้ว <laughs> ครับถ้าอยากให้เอาคืนเอ็นซีเด็กน้อยคอมเมนต์มาเด้อคอมเมนต์ว่ากดใจนะทุกคนถ้าถึง2ไลค์แล้วผมจะทำ เดี๋ยวผมจะอะไรนะ เดี๋ยวผมจะแกล้งเอ็นซีเด็กน้อยคืนนะมายังไงผมก็ต้องทำแล้วครับมา1 2 3
ไปกินให้หมดดิเอาให้หมดลวกให้หมดเออ กินอย่าคายอย่าคาย
หน้ามวยมึงอันนี้
เอาอย่าวิ่งดิเอ้ย
คนดูเดี๋ยวน้ำตาอะไร ถ้าใครอยากให้เอาคืนนะครับ ผมขอ2ไลค์พอ อยากให้เอาคืน FC เด็กน้อยขอ2ไลค์พอครับ เดี๋ยวจะมาแกล้ง คืน ต่อจาก EP 5นะวันนี้ คือวันที่3ของการจากกับน้องมอมแล้วนะฮะ โอเคพอ มาปิดคลิปเลยดีกว่า สำหรับนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าใครชอบใจถ้าไม่ชอบไม่ต้องกดก็ได้แล้วแต่เลย สำหรับนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ